ในโลกที่ถูกปกครองด้วยเผ่าพันธุ์ผู้ยิ่งใหญ่กฎเหล็กที่ไม่มีใครท้าทายได้คือการยอมจำนนต่อชะตากรรมทุกชีวิตถูกกำหนดตั้งแต่วันที่เกิดว่าใครจะเป็นผู้ปกครองใครจะเป็นผู้รับใช้และใครจะไม่สามารถหนีจากชะตากรรมที่ถูกลิขิตมาได้ เอลินเด็กสาววัย 18 ปีที่ถูกเลี้ยงดูในตระกูลผู้รับใช้ด้วยชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับหน้าที่ในการรับใช้ตระกูลขุนนางสูงศักดิ์แม้เธอจะพยายามทำใจยอมรับตามที่ถูกสั่งสอนมาแต่หัวใจของเธอกลับลุกโชนด้วยความไม่ยอมจำนน เมื่อวันหนึ่งเธอได้พบกับวัตถุลึกลับที่สืบทอดมาจากอดีตของครอบครัวนั่นคือดาบสีเงินที่ซ่อนเร้นพลังแห่งการต่อต้านชะตากรรมดาบเล่มนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการปลดปล่อยจากโชคชะตาที่ถูกลิขิต เอลินจับดาบสีเงินในมือความรู้สึกที่แผ่ซ่านผ่านปลายนิ้ว ทำให้เธอรู้สึกถึงพลังที่ซ่อนอยู่มันไม่ใช่แค่ดาบธรรมดามันคือกุญแจที่อาจเปลี่ยนชะตาชีวิตของเธอแต่เสียงในหัวเธอกลับสั่นคลอนด้วยความสงสัย ดาบเล่มนี้จะนำข้าไปสู่อะไรกันแน่จะช่วยให้ข้าหนีจากชะตาหรือจมอยู่ในห้วงลึกของปัญหาอีก ในขณะเดียวกันลอร์ดแอนดริกผู้ปกครองตระกูลสูงศักดิ์ที่เอลินรับใช้มานานเริ่มสงสัย ในความเงียบของเด็กสาวที่เคยซื่อสัตย์เขาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอความเงียบที่มากเกินไปสายตาที่ไม่ยอมสบตาใครและความมุ่งมั่นที่ดูเหมือนจะซ่อนบางสิ่ง ลอร์ดแอนดริกไม่รู้ว่าในค่ำคืนที่ผ่านมาเอลินแอบหนีออกจากคฤหาสน์เพื่อทดลองใช้ดาบนั้นมันไม่ใช่แค่ดาบแต่มันปลุกความสามารถที่เธอไม่เคยรู้ว่าตนเองมีเธอสามารถควบคุมพลังลึกลับได้แต่การใช้พลังนั้นไม่ง่ายทุกครั้งที่เอลินพยายามควบคุมมันความเจ็บปวดจะทิ่มแทงร่างกายเธอแต่เธอไม่ถอยความมุ่งมั่นที่จะหลุดพ้นจากชะตากรรมทำให้เธอฝืนก้าวต่อไป วันหนึ่งเซลิน่าหญิงสาวผู้เป็นทาสรับใช้เหมือนกัน พบว่าเอลินเริ่มหายไปในบางช่วงเวลาเซลิน่าเป็นเพื่อนที่เอลินไว้ใจมากที่สุดแต่เมื่อเห็นความลับที่เอลินพยายามปกปิดไว้เซลิน่าเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่อาจตามมา เอลิน เจ้าทำอะไรอยู่ทำไมเจ้าดูไม่เหมือนเดิม เซลิน่าถามด้วยความกังวล เอลินหันไปหานางสายตาของเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและแววตาที่เปลี่ยนไปข้าเหนื่อยแล้วเซลิน่าข้าจะไม่ยอมรับชะตากรรมนี้อีกต่อไป เอลินยังคงฝึกฝนการใช้ดาบสีเงินในความเงียบของยามค่ำคืนเธอพบว่าไม่เพียงแค่ดาบที่ให้พลังแต่ดาบยังสะท้อนความรู้สึก ในจิตใจของเธอออกมาได้ความมุ่งมั่นของเธอยิ่งแข็งแกร่งพลังจากดาบยิ่งตอบสนองแต่ในขณะเดียวกันร่างกายของเอลินก็ค่อยๆอ่อนแอลงทุกครั้งที่เธอใช้มัน ในคืนนั้นท่ามกลางความมืดเธอตัดสินใจออกจากคฤหาสน์อีกครั้งเพื่อฝึกฝนแต่คราวนี้เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้ความลับนั้น ลอร์ดแอนดริกสังเกตเห็นการหายไปของเอลินบ่อยครั้งเขาจึงส่งคนติดตามเอลินอย่างลับๆคนติดตามนั้นเห็นทุกอย่างดาบที่เปล่งแสงระยิบระยับและพลังที่เอลินเรียกใช้มันเป็นพลังที่เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดว่าเด็กสาวรับใช้เช่นเธอจะมีได้ เช้าวันถัดมาเอลินถูกเรียกตัวเข้าพบลอร์ดแอนดริกในห้องรับรองใหญ่บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบงันและความตึงเครียดลอร์ดแอนดริก นั่งอยู่บนบัลลังก์ของเขาในขณะที่เอลินก้าวเข้ามาความรู้สึกที่ค้างคาในใจของเธอเริ่มกระทบกันอย่างแรง เธอรู้ดีว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลง เอลินลอร์ดแอนดริกเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาเจ้าได้ทำสิ่งใดในยามค่ำคืนที่ผ่านมา หัวใจของเอลินกระหน่ำเต้นเธอพยายามซ่อนความกังวลของตนข้าไม่ได้ทำสิ่งใดเลยท่านลอร์ด อย่าโกหกลอร์ดแอนดริกพูดขาดคำนิ่งคนติดตามของเขาก้าวออกมาจากเงามืดพร้อมรายงานทุกสิ่งที่เขาเห็นเมื่อคืน เอลินถอยหลังไปหนึ่งก้าวสถานการณ์เริ่มตึงเครียดขึ้นลอร์ดแอนดริกยืนขึ้นจากบัลลังก์สายตาของเขาจ้องมองเอลินอย่างเข้มงวด เจ้าคิดจะต่อต้านชะตากรรมของตัวเองหรือพลังนั้นไม่ใช่ของคนอย่างเจ้า มันเป็นของชนชั้นสูงเท่านั้น คำพูดของลอร์ดแอนดริกทำให้เอลินโกรธความโกรธที่ถูกกักเก็บไว้นานปีพลุ่งพล่านขึ้นมาในใจของเธอ ทำไมข้าถึงต้องยอมจำนนต่อชะตาที่ข้าไม่ได้เลือกข้าไม่ได้ขอให้เกิดมาเป็นคนรับใช้ข้าจะไม่รับมันอีกต่อไป ดาบสีเงินที่ซ่อนอยู่ภายในเสื้อผ้าของเอลินเริ่มเปล่งประกายออกมาราวกับตอบสนองต่อความมุ่งมั่นในหัวใจของเธอลอร์ดแอนดริกมองดูดาบนั้นด้วยความประหลาดใจและความโกรธแค้น เจ้ากล้าดีอย่างไรถึงถือครองสิ่งนั้นลอร์ดแอนดริกประกาศพร้อมออกคำสั่งให้ทหารจับตัวเอลินแต่ในชั่วขณะนั้นพลังจากดาบสีเงินระเบิดออกมาก่อเกิดเป็นแรงลมมหาศาลที่ผลักทหารทุกคนถอยหลังเอลินกวัดแกว่งดาบด้วยความตั้งใจที่จะปกป้องตัวเอง เซเลน่าแอบมองเหตุการณ์ทั้งหมดจากมุมหนึ่งของห้อง นางตกใจและหวาดกลัว แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเอลินกำลังทำในสิ่งที่นางเองไม่กล้าทำเอลินเซเลน่าเรียกชื่อเธอหนีไปถ้าเจ้ายังอยู่ที่นี่ เจ้าจะไม่มีโอกาสรอดเอลินหอบหายใจหนัก หลังจากใช้พลังจากดาบสีเงินในการปกป้องตัวเองและผลักทหารของลอร์ดแอนดริกออกไปได้พื้นที่รอบตัวเต็มไปด้วยความวุ่นวายเสียงตะโกนและเสียงฝีเท้าของทหารที่พยายามจะล้อมเธอไว้ทำให้ความกดดันเริ่มเพิ่มมากขึ้น เซเลน่าที่ซ่อนตัวอยู่มุมหนึ่งของห้องรีบวิ่งเข้าไปหาเอลินด้วยความตกใจและกังวลเอลิน เจ้าต้องหนีไปเดี๋ยวนี้พวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะจับเจ้าได้ เอลินมองเซเลน่าดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจแต่ข้าไม่รู้ว่าจะหนีไปที่ไหนเซเลน่าทุกที่ดูเหมือนเป็นทางตัน ข้ามีที่ที่เจ้าไปได้เซเลน่ากระซิบแต่เจ้าต้องไว้ใจข้า เอลินพยักหน้าอย่างช้าๆแม้จะยังลังเลแต่เธอรู้ว่าไม่มีทางเลือกอื่นลอร์ดแอนดริก และทหารของเขาจะไม่ยอมให้เธอหลุดมือไปง่ายๆเซเลน่าดึงเอลินออกจากห้องผ่านทางเดินลับที่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักทั้งสองวิ่งอย่างเงียบๆผ่านสวนหลังคฤหาสน์มุ่งหน้าสู่ป่าใกล้เคียง ในขณะที่พวกเธอกำลังหลบหนีความคิดของเอลินเต็มไปด้วยความสับสน เธอไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปเช่นนี้ภายในไม่กี่ชั่วโมง เธอจากที่เป็นเพียงเด็กสาวรับใช้กลับกลายเป็นผู้ที่ต้องหนีตายและถือครองพลังที่เกินกว่าที่เธอจะเข้าใจได้ เซลีนา เจ้าพูดถึงที่ที่ข้าจะไปได้ที่นั่นคือที่ใด เอลินถามขณะวิ่ง เซเลน่าเหลียวมองรอบๆก่อนจะตอบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความลึกลับมีสถานที่หนึ่งนอกเมืองเรียกว่าเขตแดนของผู้ไร้ชะตาเป็นที่ที่คนที่ไม่ยอมรับชะตากรรมของตนหนีไป พวกเขาอยู่ที่นั่นปกป้องตัวเองและฝึกฝนพลังที่จะต่อต้านชะตากรรม เราจะไปหาพวกเขา เอลินตกใจ มีคนแบบนั้นอยู่จริงหรือ ใช่พวกเขาคือกลุ่มคนที่ถูกขับไล่เหมือนเรา พวกเขาปฏิเสธชะตากรรมที่ถูกกำหนดพวกเขาจะช่วยเราได้ เซลีน่ายืนยัน ทั้งสองมุ่งหน้าต่อไปยังเขตแดนนั้น แม้การเดินทางจะยากลำบาก และเต็มไปด้วยอันตรายแต่เอลินก็รู้สึกถึงความหวังที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของเธอพลังที่เธอถือครองอาจไม่ใช่คำสาปอย่างที่เธอเคยคิดแต่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกที่ถูกควบคุมด้วยชะตากรรม ในขณะเดียวกันลอร์ดแอนดริกไม่ยอมแพ้เขาสั่งการให้ทหารออกตามล่าเอลิน ด้วยความโกรธเกรี้ยว และเขาเริ่มตระหนักว่าดาบสีเงินนั้น ไม่ใช่แค่สิ่งที่มีพลังแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อต้านชะตากรรมสิ่งที่เขาไม่อาจยอมให้มีอยู่ในโลกนี้ได้ หลังจากการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง และการหลบหนีจากทหารของลอร์ดแอนดริก เอลิน และเซลีนาในที่สุดก็ไปถึงเขตแดนของผู้ไร้ชะตาเขตนี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้ามามีเพียงคนที่ปฏิเสธชะตากรรมเท่านั้นที่เลือกที่จะอยู่ที่นี่ เอลินก้าวเข้าสู่หมู่บ้านที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ เธอเห็นผู้คนที่มีชีวิตแบบที่แตกต่าง จากที่เธอเคยรู้จัก พวกเขาเป็นคนที่เลือกหนีจากชะตากรรม ที่ถูกกำหนดมาไม่ใช่เพียงแค่เพื่อหนีชีวิตเก่า แต่เพื่อสร้างชีวิตใหม่ที่พวกเขาเป็นผู้กำหนดเอง หนึ่งในผู้นำของหมู่บ้านนี้คือไครอสนักรบที่เคยเป็นหนึ่งในขุนพลของอาณาจักรแต่กลับเลือกที่จะต่อต้านระบบชะตากรรม เขาต้อนรับเอลินและเซลีนาด้วยความระมัดระวัง เจ้าเป็นใคร และเหตุใดถึงมาที่นี่ ไครอสถาม เอลินก้าวออกมาอย่างมุ่งมั่นและเล่าเรื่องราวของเธอ การที่เธอค้นพบดาบสีเงิน และการปฏิเสธที่จะรับชะตากรรม ที่ถูกกำหนดไว้ไครอสมองดาบสีเงินในมือของเอลิน ด้วยสายตาที่หนักแน่น ดาบนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของพลัง แต่มันยังเป็นกุญแจที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้ ไครอสกล่าว แต่เจ้าต้องเลือกเจ้าจะใช้มันเพื่อปกป้องผู้คนหรือจะใช้มันเพื่อตัวเจ้าเอง เอลินนิ่งเงียบไปชั่วขณะคำถามนี้หนักแน่นกว่าที่เธอคิดเธอรู้ดีว่าดาบสีเงินนี้เป็นสิ่งที่มีพลังแต่เธอยังไม่แน่ใจว่าความหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรในขณะที่เธอพยายามตัดสินใจลอร์ดแอนดริกและกองทัพของเขาก็เดินทางมาถึงพวกเขาพร้อมจะบดขยี้ทุกคนที่ต่อต้าน เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นทั่วหมู่บ้านผู้คนรีบเตรียมตัวป้องกันการโจมตีเอลินยืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายหัวใจของเธอหนักอึ้งด้วยคำถามที่ค้างคา เอลินเจ้าต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ไครอสเร่งชะตากรรมของพวกเราอยู่ในมือของเจ้าแล้ว เอลินหันมองรอบตัวคนในหมู่บ้านเหล่านี้ล้วนเป็นคนที่กล้าท้าทายโชคชะตาเหมือนกับเธอพวกเขาเชื่อว่าชะตากรรมไม่ได้ถูกกำหนดตายตัวและทุกคนมีสิทธิ์เลือกเส้นทางของตัวเอง เมื่อการโจมตีเริ่มต้นขึ้นทหารของลอร์ดแอนดริกบุกเข้ามาในหมู่บ้านไครอสและผู้ต่อต้านทุกคนสู้เพื่อปกป้องบ้านของพวกเขาเอลินยืนอยู่ท่ามกลางสมรภูมิความสับสนในจิตใจของเธอถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่น เธอกุมดาบสีเงินแน่นและในที่สุดเธอก็ตัดสินใจเธอจะไม่ยอมให้ชะตากรรมมาควบคุมเธออีกต่อไปและเธอจะไม่ให้ลอร์ดแอนดริกและพวกที่เชื่อในระบบชะตากรรมครอบงำชีวิตของใครอีก เอลินพุ่งเข้าสู่สนามรบด้วยดาบในมือพลังจากดาบระเบิดออกเป็นแสงที่ส่องสว่างท่ามกลางความมืดเธอใช้พลังที่เธอเคยกลัวในการปกป้องผู้คนที่เชื่อในอิสรภาพการต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดแต่ในท้ายที่สุดด้วยพลังของเอลินและความกล้าหาญของผู้ต่อต้านลอร์ดแอนดริกถูกโค่นล้มลง เมื่อการต่อสู้จบลงหมู่บ้านของผู้ไร้ชะตาก็ยังคงยืนหยัดเอลินมองดูดาบในมือของเธอมันไม่ใช่แค่เครื่องมือของพลังอีกต่อไปแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของเสรีภาพและการตัดสินใจ ไครอสเข้ามาหาเธอเจ้าทำได้ดีเอลินชะตากรรมไม่ได้กำหนดให้เราเป็นสิ่งใดมันคือสิ่งที่เรากำหนดเอง เอลินยิ้มเล็กน้อยแม้ว่าเธอจะรู้ว่าการต่อสู้เพื่อเสรีภาพจะไม่จบลงง่ายๆแต่เธอก็มั่นใจว่าเธอสามารถสร้างเส้นทางของตัวเองได้